อันนี้เขาเอิ้นกบบ่ กบหอนบ่
เออ
โอ
กบ้ภูเขียดภูฮะ
โอ้ กบหอน
มันอยู่นำภูนำเฮิบหินนะ
เออ โอ้ ผมก็เห็นแล้วเด้บัดนี้ อันนี้มันเขียดอยู่ อันนี้มันเขียด แต่อันนี้กบหอน
อันนี้มันอันพระเจ้าอันนั้นอันนี้เป็นเป็นตัวฮวกตัวเหลืองๆอันนี้ฮวกมันนะ
อ๋อ
เนี่ยมันอยู่วังเวียงพระเจ้าขายอยู่วังเวียง
อืม
เออ
<laughs> ผมก็เคยเห็นนี่แหละ เคยเห็นเทื่อหนึ่งแต่น้อยๆก็เลยมาเห็นอีกนะ เห็นกบหอน
กบภู
กบหอนบ่เอิ้นคือ
หอนกบภู
<laughs>
แนวฮวกตัวใหญ่
กบอันนี้มันอยู่ทางเหนือ
มันอยู่แถววังเวียงมันอยู่ลำพูพูดอะไรเนี่ย
อ๋อ กบหอนอืมเป็นตาย้านเนอะ
ถ้าเป็นอยู่เขตไทยกับเป็นแถวเชียงใหม่เชียงราย
อ๋อ
กบอันนี้
กินแซ่บ
อ๋อ